โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เจอใช่ไหมครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางเขียนวงจรแล้วก็ประกอบวงจร INVERTER อีกตัวหนึ่งนะครับ แปลง 12 โวลต์เป็น หม้อแปลงนะฮะ transformer นะครับ 12 โวลต์ AC นะครับ primary 220 โวลต์จะแปลง จาก 12 โวลต์เป็น 220 แต่ใช้แบบ นี่นะฮะแบบ สองเส้นนะครับ ไม่มี center นะครับ 2 โวลต์ จะใช้ IC อะไรนะ NE55P นะครับ ทำวงจรก่อนจะทำก็ต้องเขียนวงจรกันนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ เดี๋ยวเขียนวงจรกันนะฮะ มาตั้งมือถือกัน โอเคเอาใกล้ๆกัน เห็นชัดๆนะครับ โอเค ตัวนี้ใช้เป็นทรานซิสเตอร์แทนนะครับ วงจรก่อนนี้ก็เป็น MOSFET ไปแล้ว วงจรก็จะดำเนินการด้วยประมาณนี้นะครับ โครงสร้างก็ IC ก่อนละกัน น่าจะพอเห็นนะครับ ไม่เห็นก็ขออภัย เขียนไม่เก่ง IC แล้วกัน เบอร์ NE 555P นะครับ ทำ INVERTER นะครับ 12 โวลต์ DC เป็น 220 โวลต์ AC นะครับ 4 ขา 8นะครับ ขา 7 ขา 6 ขา 2 ขา 1 ขา 5 ขา 8 นะครับ 8 แน่นอนครับ VCC นะครับ ไฟบวกนะครับ ขา 1 นี่เป็นกาว G1 โอเคนะครับ คลิปยาวๆกันแล้ว ขา4ก็เป็นไฟเลี้ยงนะครับเลี้ยง รีเซ็ตหรืออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยว ดูโครงสร้างอีกทีนะครับ ขา7ตัวนี้บวก12โวลต์ นี่ลบนะครับ ขา7อันนี้ R 1ตัวนะครับ ต่อเข้าขา7ตัวนี้เป็น R1 นะครับ R10K R1 เราเตอร์2ตัวนี้ R2 ตัวนี้ 100K เป็น R2 ต่อมาเป็น VR นะครับ ต่อกับ VR VR ปรับแรงไฟ ขา6นะครับ ขา6กับขา2ขา6ขา2ต่อ 4 เป็น oscillator oscillator ลงกาวนะครับ ตัวนี้เป็น C ค่า 0.1 นะครับ ไมโครนะครับ50โวลต์นะครับ ไม่มีขั้วนะ C ไม่มีขั้ว พวกไมล่าเซรามิกนะครับ
อะไรเจาะนะ
เป็นกาว แล้วก็ขา5กับ4เหมือนกัน ลงกาวนะครับ
ไม่ต้องเจาะไม่เจาะเขาไม่ซื้อ
เป็น 0
เขาจะเจาะทำไมอ่ะ
0.01
เขาถามลูกพี่ดู
ไมโครนะครับ ตัวนี้มี C 1ตัว ก็ลองไฟบวกไฟลบนะครับ เป็น C 0.1 ไมโครเหมือนกันนะครับ โอเค นี่ขา3
หลังมันหาย
ตัวนี้ขา3ตัวนี้นะ3เป็น output
มันใส่ได้ไหม
ผ่าน R 100 โอห์มนะครับ
เอาจากรถเก๋งดูเนี่ย
เนี่ย ชกหลังเนี่ย
ใช้ Hunter นะครับ
มันหนาบ่กระบอกกัน
Hunter 2 ตัวนะครับ NPN
บาง
แต่กลมกลมแหลมๆหน่อย
เหลี่ยมๆปอกปอกปอกมันสิบ่ทะลุเลยบ่
NPN แล้วก็ PNP 1ตัวนะครับ
จัดได้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะเวลารื้อหาของมันก็จะไม่รกนะ
ใช่มันหาง่ายด้วยไง
ขา E ขา E รวมกันนะฮะ
หรือว่า ตะกร้าไหนคือมันมีอะไรคือต้องมีนั่นอย่างเดียวอ่ะ
ขาเบส
ถึงพี่เอาซื้อตะกร้ามาเพิ่ม
ขาเบสจัมรวมกันถึงกันนะ
นี่มันก็จะครบแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมตัวนี้จานนี้จานเบรกตัวนี้ท่อ ตัวนี้เพลากลางเห็นเปล่าโอ้โหเอาไปมา
100 โอห์ม
เอาอะไรปุ๊บยกลงมาหา
เพลา
Hunter ขา C Hunter นะครับ
ไม่ต้องยกก็มองก็เห็นแล้ว
ต่อนี่เลย บวก12 โวลต์เลยนะครับ เป็นเบอร์ TIP 41 ครับ ตัวล่างเป็น TIP เหมือนกัน 42 N ขา E ก็ ขา C ขา C ก็ลงกาวนะครับ ก็ตัวนี้ มี4กั้นนะครับ ทำเหมือนเป็น บวกลบนะครับ4มีขั้วนะครับ220เฮ้ย2,200 ไมโครนะครับ ตัด50 โวลต์แล้วกัน หรือต่ำกว่านั้นนะฮะหรือ16 โวลต์16 โวลต์ก็ได้โวลต์ต่ำๆลองดูกันแล้วกัน เขียนวงจรกันนะครับเดี๋ยวทำ แล้วก็จะมี L หนึ่งตัวนะครับ L นี่คงจะหาถอดเอาแค่นี้นะครับ L 1 H U แล้วนะฮะ1 เฮนรี่ ไม่แน่ใจนะฮะช่างแมวอาจจะค่าไม่ตรงนะฮะหา L แถวนี้แหละ หรือหม้อแปลงแถวนี้แหละ ต่อไปก็เป็น transformer นะครับ โอเคตัวนี้220โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็12โวลต์ ด้านของทรานส์ฟอร์เมอร์ก็ลงกาวไป ต้องลองนะครับ โอเคตัวนี้ก็ได้ไฟ220นะครับ ตามวงจร ตัวนี้ C ให้ค่าว่า <coughs> ตัวนี้เป็น C1 ไปนะครับ C1 R1 R2 VR1 ตัวนี้เป็น C2 ตัวนี้เป็น C3 ตัวนี้เป็น R3 Q ตัวนี้เป็น Q1 ตัวนี้เป็น Q2 นะครับ C ตัวนี้เป็น C4 นี่เป็น L1 ตัวนี้ก็เป็น T1 นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นแนวทางนะครับวงจร นี่แหละหม้อแปลงเราก็อยู่นี่ ไม่มี center ฮะรอบนี้ ต้องฟังหลายๆวงจรนะครับ ต้องลองทำเองจะได้รู้จะได้เข้าใจกับวงจรของเขา การทำงานของ INVERTER นะครับ เป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอจบในทางเขียนวงจรนะครับเดี๋ยวก็ค่อยต่อด้วยการประกอบอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวทำเขียนวงจรอีกทีนะครับสวัสดีครับ